คิงคุยข่าวครับ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ครบจบรู้เรื่องวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เมาเป็นเหตุ ชายอายุ หกสิบเอ็ด ปีครับ กินเหล้าเมาแล้วทำร้ายคนนู้นคนนี้โดยเฉพาะคนในครอบครัวล่าสุดถูกน้องสาวใช้ปืนยิงจนตาย หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็โทรไปแจ้งตำรวจ และเธอก็รอมอบตัวกับตำรวจนะครับ ตำรวจมาตรวจสอบพบศพอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุจริงครับ ส่วนน้องสาวของผู้ตายซึ่งเป็นคนยิงบอกว่าคือฉันทนไม่ไหวแล้วคุณตำรวจ พี่ชายตัวดีเนี่ยชอบกินเหล้าแล้วเมา ก่อนหน้านี้เมาทีไรก็จะไล่ทำร้ายคนนู้นคนนี้ เคยถูกตำรวจจับไปแล้ว พอปล่อยออกมาก็กินเหล้าก็เมาอีก ก็ทำร้ายคนนั้นคนนี้อีก ล่าสุดทำร้ายแม่ เอาไม้ไล่ตีแม่ แม่บอกให้หยุดหยุดหยุดเถอะลูกหยุดเถอะลูก เขาไม่หยุด เขาบังคับแม่ให้กราบเท้า ถ้าอยากให้หยุดแม่ต้องกราบเท้าเขา อันนี้น้องสาวเล่านะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยทนไม่ไหวครับ สถานการณ์บีบบังคับ เธอก็เลยไปเอาปืนมา เอาปืนจุดสามแปดมา แล้วก็ยิงพี่ชายจนสิ้นใจตาย จากนั้นก็โทรแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวเธอส่งดำเนินคดี เป็นเรื่องราวที่บีบหัวใจมากนะครับ พิษภัยของสุรายาเมาเป็นอุทาหรณ์ครับ และนี่คือทั้งหมดของคิงคุยข่าว ครบจบรู้เรื่องครับ